กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่าน พี่น้องจ๋า เฮ้ย ฮอดแต่ฮอดห้องพี่น้อง ฮ้อน มา โอ้ย สลับข้าง สลับข้าง วันนี้กินเป็นต้มยำนะคะ ต้มยำรวมมิตร แล้วก็กินเป็นข้าวผัดกุ้ง หิวข้าว มาจะเลิกงานพี่น้อง ต้มยำทำผม ซื้อตลาด อร่อยอยู่นะ ถ้าจะกินอย่างสุดฮ้อน ครัวแม่จิตรมหาชัย น้ำพริกปลาอินทรี ไม่เค็มเลย หอม เป็นต้มยำรวม มีกุ้ง มีปลาหมึก มีคอไก่ มีปลาดอลลี่ 60 บาทพี่น้อง บ่แพง สดฮ้อนๆ ข้าวผัด 40 บาท ข้าวผัดกุ้ง ไปตลาดมา เลิกงาน ออกจากโรงงานกะไปตลาด ได้จะกินเนี่ย กุ้งก็เป็นไง หอม เอ้ย เป็นเห็ดแซ่บอยู่เว้ย ผู้ใดถืกเลขนะ ผู้ใดหมานแน่มื้อเลขออก สดไม่แห้ง หลายๆ อยู่พี่น้อง เพิ่นมีต้มยำหลายอย่างเลย หัวปลา ทะเล มื้อนี้ก็พาแก้มก้นไปหาหมอ เป็นผื่น ผื่นคัน ขออนุญาต เป็นผื่นแพ้ จักแพ้อิหยัง ไปซื้อยามาทากะบ่หายพี่น้อง ก็เลยไปคลินิก เขาก็จัดยาให้ เขาเลยว่า กินยา 3-4 มื้อ ถ้าบ่หายนี่ ให้กลับมาฉีดยาว่าซั่น ก็เลยเป็นงงๆ ว่า เอ้า ไปหาหมอก็สิอยากเซาเทื่อเดียวโลด แต่ผู้ใดสิอยากมาหลายเทื่อเนาะ มันเป็นผื่นแบบ ผื่นคันทรมานพี่น้องเอ้ย เห็นเกาแล้วก็ทรมานแทน อาจสิเป็นอยู่ปากเนาะ จั่งด่าบ่ได้ หรือว่าคันกว่าเก่าก็สิด่ากว่าเก่าบ่จัก เบิ่งทรงแล้ว อร่อยไหมคะ <laughs> แก้มกินผลไม้
เขาบอกว่าแพ้อาหาร
แพ้อาหาร คุณหมอบอกว่าแพ้อาหาร อีกหมอหนึ่งว่าแพ้เครื่องสำอาง
แล้วหมอบอกว่าฉันกิน
อืม
แพ้แต่บ่กิน
ก็เลยย้อนคิดไปว่า กินอีหยังวะ
กินข้าว 5 บาทยังบ่เบิด
ก็เลยนั่งคิดว่า ย้อนกลับไปว่า เฮากินอิหยังที่แปลกบ่
บ่มีเนาะ
อืม ก๋วยเตี๋ยว ตำบักหุ่ง กะเพรา ราดแกง ส่ำนั่น วนเวียนอยู่ส่ำนี่พี่น้อง อีหลี
ไข่
เออ ไข่
ไข่ต้ม แคบหมู
เป็นก่อนหน้านี้ประมาณ2 อาทิตย์เนาะ
อืม
มันแบบขึ้นมาเรื่อยๆ
เอามันเป็นหนาทีหนึ่ง
เกาจนดากไล่แล้ว
เคยเห็น ไม่คนอยู่ ไล่ดิ
ครับ สองเมนูนี่ร้อยหนึ่งพอดี40 60
ตอน
ร้อยหนึ่งพอดี
อืม ประหยัด
ช่วงนี้ สุดประหยัด คนเริ่มน้อยแล้วพี่น้อง เริ่มแบบว่า เริ่มบ่มีคนแล้ว เรื่องเรียนนั่งแนมหนากัน แต่ว่าก็ยัง ขายได้อยู่ เรื่อยๆอยู่ เท่ากับปรับเอา คือจังมือนี่ก็ขนม ที่มันบ่สามารถที่เก็บไว้ได้ เหลือบานเลยกัด แจกในบ้าน ถ้ากับปรับเอาบัดนี้ ลดต้องลดตัวใด ต้องเพิ่มตัวใด ปรับเปลี่ยนการขาย นี่ก็กุ้งนี่ก็กุ้ง ยำทั้งเปลือกเลย ค่ะ อันนี้น่าจะเป็นไก่ ถึงเครื่องอยู่แซ่บอยู่ บ่เปรี้ยวโดด กลมกล่อมอยู่
มันก็ใส่แบบได้มันมันได้
หืม
เอาไว้นั่น
เนี่ยก็
มันก็โดนแบบ
<laughs> ปานเพิ่นบ่ใส่หลายเฮ็ดหยังก็ได้
บ่ได้ใส่หลายเด้อแต่แค่ห่อหนึ่งก็พอซื้อ
<laughs>
ลองมาใส่มันสิแซ่บติเธอ
แซ่บหมดล่ะ แซ่บกว่า หลายๆร้านที่ไปกินมาอยู่เถ่า แซ่บกว่าลาบร้อยเอ็ดอยู่
บ่
เออ มันแบบบ่เปรี้ยวโดดอ่ะ กลมกลมมาอยู่ เพิ่นปรุงหม้อต่อหม้อเด้อพี่น้อง แล้วก็
เออเดียวไม่เดียวเอง
เอาสอบมาใส่ ใส่พริกไทย
หมอว่าอาหารเป็นพิษพะนะวะ เป็นไง
ช่วงนี้ให้งดกินของหมักของดองมาซั่น
ตายบ่ปกติก็บ่ได้กินอยู่แล้ว ปลาแดกปลาในบ่ให้ฉันกินฉันสิกินหยังล่ะคะชีวิตนี้ฉันสิกินอิหยังคะ
ต้มจืด
เออเพิ่นว่าอิหยังก่อนนะให้กินอาหารจืด
อาหารจืดๆคุณหมอกันนะ
ๆเออ ให้กูกิน
ไปคลินิกพี่น้อง
กินแต่น้ำก็ได้เอาก็ได้ จักชีวิตนี้กินอิหยังในเดือน3 เดือนเนี่ยบ่ได้กินอิหยังเลยนอกจาก ก๋วยเตี๋ยว ผลไม้ ลูกพลับบ่
โอ้ย
อืม
มื้อเช้าก็กินข้าวเหนียวผู้ละครึ่งห่อ ห่อเดียวแล้วกินแบ่งกัน ยืนกินเฮ็ดก็เฮ็ดไปนำยืนกินไปนำ
ยันเป็นลม
อืม
ยันบูบบ่
อ่านรูป
บูบเป็นตะรวยเนาะ
อืม ข้าวผัดก็แซ่บอยู่
It's money. It's money.
หลายๆอยู่ อืม รวมทั้งเช้าทั้งแลงเลยบ่ ไม่เอี่ยมก็มีนะ เอาออกบ่เบิด ใส่ทั้งพริกแห้งทั้งพริกสด แซ่บอยู่ หอม
ว่าก็สิลักเงินเฮาจังซี่มันก็บ่แม่นเด้
ประมาณขายของแล้ว บ่ได้ออกจากเอี่ยม
บ่แม่น บ่แม่น หยอกพี่น้องดู เด็กน้อยเฮ็ดหน้า เด็กน้อยเฮ็ดหน้าแบบนั้นบ่ได้ เฮ็ดแบบนั้นบ่ได้ เด็กน้อยน่ะ
อืม
ว้าว
อืม
บ่ได้ถืกเลข แต่บ่ถืกเลข
หมดพี่น้อง ให้แม่นำก๋วยเตี๋ยวกับลูกชิ้นปิดท้าย มื้อเช้าขายของ แบงค์ซาวบ่มีให้เขาติดไว้
หลายคนบ่
บ่ เขากะไปซื้ออย่างอื่นแล้วกะโอนมาจ่ายผิงคือเก่า
เอามาบ่ได้เด้ 100 หนึ่ง 80 บาท ก็ทอน 80 บาท บางคนเขาก็
เหรียญก็บ่มีครับ
อ๋อ มีเหรียญอยู่ เพราะว่าใกล้เซเว่น เดี๋ยวมื้อเช้าเราประมาณ 50 บาท หยอดเบิดนี่จะแลกเหรียญนั่นแหม มันสิเฮ็ดจั่งใดได้ มันขึ้นมามันก็บ่มีแหม
บทจะมีแบงค์ย่อยหลายก็หลายหลาย บทจะบ่มีก็คือบ่มีเลยพี่น้อง ลางเทื่อพนักงานช่วงเงินเดือนออกนี่แบงค์พันนี่ต่อๆ ต่อๆ กันมาแบบสามสี่แบงค์เลยนะคะ บทจะแบบมีแต่เหรียญกับเหรียญแบบอันเนี้ย แบบยามหมู่ข่อยบ่มีแลกจังซี้ บ่มีทอนจังซี้กะ ข่อยกะ เออ เดี๋ยวค่อยมาให้นะคะพี่ เจอกันทุกวันจังซี้นะ มันบ่มีอีหลีเนาะ สิเฮ็ดได้ใดคั่น บทจะแบบว่าแบงค์ 20 มื้อนี้น่ะ ถ้าเจอแบงค์ 20 หลายก็คือหลายแบบเบิดมื้อเลยจังซี้นะ แต่ว่าส่วนมากสิเป็นแค่ยามมื้อเช้า ยามมื้อเที่ยงกะประปรายพี่น้อง แบบว่ากะได้คืนมาแบงค์ 20 ก็ได้ เอ้า อิ่มแล้วบัดนี้ พ้อกันคลิปหน้านะจ๊ะ รักช้างน้อยๆ ขอให้รักนานๆ กะ เลิฟยู เลิฟยู อย่าลืมกดซับสไครบ์ให้เป็นผู้ใหญ่บ้านคือเก่าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย